เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากและในช่วงท้ายๆมาเนี่ยเราจะเห็นว่าสื่อมวลชนเริ่มจะนำเสนอแซงหน้าเรื่องของเศรษฐกิจละ
อืม
คือเรื่องสังคมแล้วก็วัฒนธรรมอยากให้คุณมัธยัสถ์สะท้อนให้ฟังนิดนึงค่ะว่า คือมันสำคัญอย่างไรทำไมเราต้องรู้จักประเทศเพื่อนบ้านในแง่ของวัฒนธรรมว่าเขาเหมือนหรือไม่เหมือนเราอย่างไรหรือว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ก็คือผมยกตัวอย่างง่ายๆฮะถ้าเกิดว่าเราจะรู้จักอยากจะรู้จักเพื่อนสักคนหนึ่งนะฮะเราต้องรู้จักเขาเราต้องเราต้องทำความรู้จักเขาว่าเขามีรสนิยมยังไงนะฮะเหมือนกันนะฮะ เคยมีประเด็นที่เกิดขึ้นจริงๆอ่อนไหวมากๆก็คือช่วงที่สมเด็จนโรดมเสนุ
ครับ
เสด็จสวรรคตนะฮะมีสื่อไทยอยู่ช่องหนึ่ง
อ๋อครับ
ซึ่งด้วยความที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะฮะก็คืออ่านข่าวเสร็จปุ๊บเนี่ย ผ่านหน้าจอทีวีปุ๊บแล้วด้วยความที่วางแผ่นใบปลิวนะฮะแผ่นซึ่งเป็น
อืม
เป็นภาพของสมเด็จนโรดมนะฮะก็ปรากฏว่าคนที่นั่นเขา
เป็นภาพ
โมโหมากเหมือนกับว่าคือคือคือเหมือนกับถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะโมโหนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เรียนรู้อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเกิดความผิดพลาดนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นผลกระทบ
อืม
อืม
ที่ค่อนข้างที่ยิ่งใหญ่มากๆ
อืม
ถึงขนาดว่าเป็นเรื่องระหว่างประเทศได้เลยถ้าจำกันได้คือเราต้องมีการพาผู้สื่อข่าวเนี่ยไปขอโทษขอขมา
อืม
พระ พระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จนโรดมสีหนุที่สถานทูตด้วยซ้ำ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ขอโทษอย่างเป็นทางการทั้งทั้งในส่วนของผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์และแม้แต่รัฐบาลไทยเอง
อืม
เพราะฉะนั้นนะฮะเรื่องพวกนี้เนี่ยผมว่ามันสำคัญมากๆ
ในช่วงท้ายของการเสวนานะคะเรามีเวลาประมาณสักห้านาทีนะคะอยากจะให้เป็นทางคุณมัธยัสถ์ก่อนแล้วกันค่ะอยากจะให้ฝากเรื่องของความอ่อนไหว เรื่องของวัฒนธรรมนี่แหละค่ะอยากให้ฝากเรื่องของเอ่อข้อระวัง ในการที่จะ เรียนรู้ ชีวิตเพื่อนบ้าน
คือผมว่ามันมีหลายช่องทางช่วงนี้ช่วงนี้นะฮะก็คือทุกๆสื่อสื่อสื่อหลายๆแขนงเนี่ยเขาเปิดกว้างแล้วก็บอกอยู่แล้วแหละว่าอะไรคือข้อห้าม
อืม
สำหรับเพื่อนบ้าน
อืม
อย่างรายการของ Asean Vision เองหรือแม้แต่ช่องมีเดียนิวเองเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ผมบอกว่าที่มาเลเซียห้ามนั่งไขว่ห้างนะเพราะว่า
อืม
ถือว่าไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าการทำอะไรเล็กๆน้อยๆซึ่ง
อ่า
บางทีมันเป็นเรื่องที่ที่เราที่ประเทศเราเนี่ยทำกันเสมอๆอยู่แล้วทำเป็นปกติไม่ได้มีอะไรแต่ปรากฏว่าพอไปทำอีกที่หนึ่งมันไม่ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติแล้วก็มีความสุขเนี่ยก็ เรียนรู้ไว้ไม่เสียหาย เราเหมือนกับเรามีเพื่อนสักคนหนึ่งอ่ะแล้วจะทำยังไงไม่ให้เพื่อนโกรธเราก็ต้องรู้ว่าเขาไม่ชอบอะไรเราก็อย่าทำอย่างนั้นแค่นั้นนะแต่ว่าผมขอฝากอีกอย่างนึงคือว่า
อืม ค่ะ
จง เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกภาษาอังกฤษเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าเดินทางท่องโลกไปเถอะครับ
อืม
โลกใบนี้กว้างขวางแล้วก็โดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยผมว่ามีอะไรให้ศึกษาเรียนรู้อีกมากมาย
เรามาที่ทางด้านการค้ากันบ้างค่ะ มีหลายๆคนบอกว่าเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาอยากจะไปทำงานแต่นอกพื้นที่อ่ะทุกทุกคนก็อยากจะไปทำงานในเมืองในกรุงเทพอยากจะให้ฝากโอกาสทางการทำทำงานทำธุรกิจในเพชรบุรีดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เนี่ยยังมีงานอะไรที่เด็กๆเขาสามารถทำได้
อืม อันที่จริงถ้าดูจากคุณลักษณะหรือคุณสมบัติเนี่ยมันถูกคัดกรองกันมาเป็นชั้นๆอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะฮะถ้าจะเพิ่ม competency หรือว่าความสามารถในการแข่งขัน ภาษาเป็นเรื่องที่หนึ่ง
อืม
ความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เป็นเรื่องที่สองนะฮะ
อืม
ข้อที่สามที่ อยากจะฝากนะฮะคือคณิตศาสตร์ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งถามว่าทำไมคณิตศาสตร์จึงมีความสำคัญคณิตศาสตร์ ทำให้ความคิดของเรา เรามองปัญหาจากทุกด้านเราบอกว่าอยากจะไปทำงานในเมืองในกรุงเทพก็อย่างที่ว่าไปหาประสบการณ์ก็พอได้แต่เรื่องของบางทีเงินเดือนที่แตกต่างกันสัก สามพัน บาทนะครับเด็กๆไปลองดูว่าอยู่กรุงเทพเจอจ่ายค่าเช่าห้องก็หมดแล้วนะฮะ
อืม
ยังไม่รวมถึงค่ารถเมล์นะฮะ ในอนาคตนะครับประเทศไทยจะเป็นศูนย์ของ เอ็ม ไอ ซี อี คือ ไมซ์ ก็คือคือ
อืม
Meeting Incentive
ค่ะ
Convention uh, Entertainment ซึ่งทุกๆประเทศจะมาใช้ Facility คือโรงแรมหรือว่าศูนย์ประชุมในเมืองไทย
อืม
น้องๆมีโอกาสดีมากนะครับ
ลูกศิษย์ที่รักทั้งหลายครับรวมถึงเยาวชน ที่เราพูดทั้งหมดเนี่ย เพื่อฉายภาพอนาคตให้เห็น ไม่ได้เกิดให้เห็นในความท้อใจ ชี้ให้เห็นวิกฤตในอนาคตอาจเกิดขึ้น แต่ในวิกฤตจะมีโอกาสเสมอ นะครับหรือในไม่มีวิกฤตก็จะมีโอกาสเสมอเพียงแต่ว่าเราหามันให้เจออันที่หนึ่งทักษะชีวิต โลกมันเปลี่ยนแปลงและกระตุ้นเราทุกรูปแบบ นะว่าภัยสังคมภัยต่างๆเข้ามามากมายทำยังไงสามารถปรับตัวเข้ากับทั้ง สังคมให้ได้อันที่สองคือทักษะอาชีพ อาชีพมีหลากหลายเพชรบุรีเนี่ยจุดเด่นถ้าย่านภูมิภาคตะวันตกเนี่ยเน้นท่องเที่ยวเป็นหลัก ขายธรรมชาติเป็นหลักบ้านเรานี่มีธรรมชาติแก่งกระจานติดอันดับโลกนะครับทักษะอีกตัวคือทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งหลาย เพราะทุกวันนี้เราสามารถเชื่อมโยงกันทั้งหมดทุกด้านด้านการศึกษาเศรษฐกิจสังคมการเมืองการค้าพวก E ทั้งหลายนะครับ eBay e-government ใช้มันให้เป็นประโยชน์กับเรา อย่าให้มันมาใช้แค่บันเทิงในชีวิตประจำวันเป็นสังคมก้มหน้าอย่างที่วิทยากรพูดสักครู่เราจะใช้ประโยชน์กับมันได้ยังไงตรงนี้สำคัญมากรวมทั้ง ทักษะด้านสื่อมีเดียทั้งหลาย ผมคิดว่าข้างหน้าเนี่ยสื่อมีเดียจะเป็นตัวสำคัญในการแข่งขันกันสูงอย่างหนึ่งในการเข้าถึง ประชาชนจำนวนมากได้เพราะการที่เราเดินไปพบ face to face เนี่ยมันได้น้อยแต่สื่อมีเดียมันกระจายไปได้ทั่วและทุกวันเนี่ยนักศึกษาซึ่งเรียน มากผมคิดว่าในทักษะทั้งสามเรื่องทักษะชีวิตทักษะอาชีพทักษะการสื่อสารทักษะการใช้สื่อทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและก็สื่อมีเดียทั้งหลายจะเป็นประโยชน์กับเด็กเป็นอย่างยิ่งครับ
เพื่อให้การเสวนาพูดคุยเนี่ยเป็นไปได้รอบด้านมากขึ้น เราจะเปิดโอกาสให้น้องๆถามคำถาม มีใครถามอะไรไหมเอ่ย
ผมชื่อนายนันทวัฒน์ ศรีอานนท์ครับ สาขานิเทศศาสตร์ครับ ถ้าผมอยากเป็นนักแสดงต้องทำยังไงครับ
คุณลักษณะที่คนทำสื่อต้องมี นักแสดงก็ถือเป็นคนทำสื่อ ก็คือมุ่งมั่นค่ะ ต้องมุ่งมั่นว่าเราอยากเป็นอะไรแล้ว สิ่งที่เราจะเป็นเนี่ยมันต้องใช้ปัจจัยอะไรบ้าง ตอนนี้เนี่ยทีวีไทยมันมีช่องทางออกเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ฟรีทีวีแล้ว เรายังมีทีวีดาวเทียม เรายังมีทีวีในอินเทอร์เน็ต การที่จะเป็นนักแสดงไม่ใช่เรื่องง่าย เอ้ยไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าการที่จะเป็นนักแสดงและอยู่ได้นานเป็นเรื่องยาก
สั้นๆครับต้องแสดงน้องถ้าไม่แสดงก็ไม่เป็นนักแสดงไม่ได้
<laughs>
ต้องแสดงออกให้ได้
มีพี่คนหนึ่งเป็นช่างภาพที่ได้รางวัลพูลิเซอร์ค่อนข้างบ่อยมากๆนะฮะสนิทกันก็น้องๆก็ถามว่าทำไมพี่ทำยังไงถึงได้รางวัลเป็นช่างภาพก็ต้องถ่ายภาพสิ
ค่ะ อ่า
นะฮะพอถ่ายพอถ่ายไปนานๆหรือว่าเราทำในสิ่งที่เราทำไปนานๆปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าอะไรที่มันใช่ตัวเราแล้วเราต้องทำอะไร
เออ
อืม
เรื่องบางเรื่องนะฮะบางบางครั้งเนี่ยมีมันมีตัวอย่างที่ดีมากๆเลยก็คือว่าในขณะที่เราเคยเห็นภาพใช่ไหมครับที่มีเด็กเอธิโอเปียที่กำลังกำลังจะสิ้นลมเลยฮะแล้วก็มีอีแร้งตัวหนึ่งที่จ้อง
อีแรงอืม
อ่า
จับจ้องอยู่แต่ช่างภาพคนนั้นเนี่ยยังถ่ายภาพไว้ได้มีคำมันมีคำถามเชิงมนุษยธรรมเกิดขึ้นตามมามากมายว่า
เออ อืม
ทำไมไม่
ทำไม
เขา
ช่วย
ไม่เข้าไปช่วย
ทำไมช่วย
ทำไมถึงไม่เข้าไปช่วยแต่มันก็จะมีมุมมองของของคนที่เป็นสื่อหรือว่าเป็นช่างภาพเขาก็จะบอกว่าภาพนั้นน่ะคือเขาอาจจะช่วยเด็กได้คนหนึ่งก็จริงแต่ภาพนั้นเนี่ยสามารถพอตีตีแผ่ออกไปเนี่ยมันอาจเด็กอีกหลายๆคนในเอธิโอเปียอาจจะได้รับการช่วยเหลือ
อืม
และที่สำคัญคือถามว่าแล้วถ้าเกิดเขาถ่ายภาพนั้นเสร็จปุ๊บเขาไปช่วยเด็กได้ไหมได้บางทีมันเป็นคำถามเชิงมนุษยธรรมที่ที่เราสรุปไม่ได้
ก็คือทุกอาชีพถ้าอยากอยากทำก็ต้องต้องทำ
ต้องทำต้องทำบ่อยๆต้องเขียนบ่อยๆด้วยฮะ
อย่างเช่นอยากเป็นนักเขียนก็ต้องเขียน ต้องเขียนบ่อยๆอยากเป็นนักแสดงก็ต้องฝึกแสดงแล้วก็มี character คำว่า character หมายถึงว่าพี่ไม่ได้พูดถึงคนที่หน้าตาดีเพราะนักแสดงในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่หน้าตาแล้วเราแข่งกันที่ความสามารถก็ต้องมี character เป็นของตัวเองเราต้องมั่นใจเราต้องชัดเจนนักเรียนนิเทศศาสตร์คือคนที่จะต้องไปไปนำเสนอไม่ว่าจะเป็นนักแสดงไม่ว่าจะเป็นนักเขียนไม่ว่าจะเป็นนักข่าวพิธีกรผู้ประกาศข่าวหรือแม้แต่ช่างภาพทุกคนต้องนำเสนอ เรื่องบางเรื่องหรือว่าความเป็นตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องต้องกล้าไม่อายค่ะ น้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นปีหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์โชคดีมาก เพราะว่าทราบมาจากอาจารย์ว่าสตูดิโอที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ย ก็น้องๆประมาณปี สาม ปี สี่ อาจจะได้ใช้แป๊บเดียว แต่ว่าเราเนี่ยเดี๋ยวต้องได้มาถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายข่าวอะไรในนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากถามอะไรถามเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นแบบว่าเหมือนเรามา grand opening นะ <laughs> สำหรับสตูดิโอนี้เลย แล้วก็เป็นเป็นมหาวิทยาลัยที่มีอุปกรณ์ทางด้านนี้ครบมากค่ะอาจารย์ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสนาะกลิ่นงามรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านหอการค้านะคะ คุณสุพจน์เพชรราภิรัตน์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณมัธยัสถ์อินมาค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเราทั้ง สาม คนรวมไปถึงน้องๆที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ วันนี้ลากันไปด้วยเกรดอาเซียนนะคะ สวัสดีค่ะ
ในบรรดาธนบัตรที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน สิงคโปร์มีธนบัตรใบที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกครับ คือใบละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาทไทยค่ะ